ถามต่อถึงไอ้คนที่เอาทักษิณกลับมา คิดยังไงถึงเอากลับมา ใช่ไม่ใช่ พอมันกลับมาเนี่ยสิ่งแรกที่มันทำเนี่ยกับพวกเราคืออะไรมะ มันเอาส้นตีนเนี่ยขยี้กฎหมายไทยทันทีเลยใช่ไม่ใช่ แล้ววันนี้มันมาพูดได้ยังไงว่า สัมปทานต้องแบ่งกัน 50-50 ประเทศไทยเป็นของมึงหรือไง นายคีรีกาญจนพาส เจ้าของ BTS เป็นเจ้าของ Top News แล้วก็เป็นเจ้าของ Nation ช่อง 22 สั่งเด็กใน Top News เลยบอกว่า ห้ามออกข่าวเรื่อง MOU 2544 ท่านผู้ชมครับ พวกเราทำอะไรได้มั่ง ในประเทศเราก็มีนักการเมือง ที่แม่งโกงที่ดินเขากระโดง ซึ่งมีพระบรมราชโองการตั้งแต่รัชกาลที่ 5 ต่อรัชกาลที่ 6 ว่าเป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทย หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย นายอนุทินชาญวีรกุล พูดออกมา สั่งให้อธิบดีกรมที่ดินตั้งคณะกรรมการ แล้วเสือกออกมามีมติว่า ที่ดินนั้นพวกนี้ไม่ใช่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยเป็นของคนที่มีโฉนดอยู่แล้ว ทั้งที่ศาลฎีกาสองศาล ศาลปกครอง ยืนยันตัดสินพิพากษาชัดเจน ว่าที่ดิน 5,038 ไร่ เป็นของการรถไฟและมีพระบรมราชโองการ ประกาศมาในรัชกาลที่ 5 ตราเป็นพระราชกฤษฎีการัชกาลที่ 6 ขนาดศาลฎีกาตัดสินแล้ว ไอ้นักการเมืองแม่งยังใช้อำนาจทางการเมือง บีบให้อธิบดีกรมที่ดินซึ่งอธิบดีกรมที่ดินก็เป็นเด็กของเขา อธิบดีกรมที่ดินคนที่แล้ว ยังไม่ทันเกษียณขอลาออกก่อน เพราะโดนบีบเพื่อให้ออกมติอันนี้ เราเคยได้ยินอะไรบ้างไหมในชีวิตเราที่ พอศาลฎีกาพิพากษาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าหน่วยงานราชการแม่งไม่ทำตาม เสือกเอากรมที่ดินออกมา ยิ่งใหญ่กว่า คำพิพากษาศาลฎีกา นี่ในประเทศนะ แล้วยังมีเรื่องเหี้ยๆอีกเยอะขอประทานโทษ เพราะว่าผมชื่อสนธิ ลิ้มทองกุล ต้องทนเอาหน่อย ศาลฎีกาพิพากษาจำคุกนายสุธรรมมลิลา อดีตผู้อำนวยการองค์การโทรศัพท์ 6 ปี ข้อหาเปลี่ยนแปลงสัมปทาน เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับทักษิณชินวัตร แล้วก็มีคำพิพากษาว่า คณะกรรมการ มีรายชื่อ 1 2 3 4 5 6 ต้องร่วมกันชดใช้หนี้ให้กับกระทรวงการคลัง 66,000 ล้านบาท หนึ่งในนั้นมีเผอิญมีชื่ออดีตปลัดกระทรวงการคลัง นายสถิตลิ่มพงษ์พันธ์ ต้องร่วมชดใช้ด้วย เหมือนศาลฎีกาพิพากษาว่า แกนนำพันธมิตร 14 คน แพ้คดีที่ศาลแพ่งถึงศาลฎีกาว่าต้องร่วมกันชดใช้ หนี้500 ล้านบาท ให้กับ การท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยซึ่งผม 14 คน ก็ตัดสินใจประชุมร่วมกันแล้ว นับกันแล้วนับทุกสิ่งทุกอย่างยกเว้นคุณมาลีรัตน์แก้วกาซึ่งเป็นผู้หญิง คำนวณดูแล้ว ผู้ชาย 13 ผู้หญิง 1 ผู้ชาย 13 แม่งมีแค่ ไข่คนละ2 ใบเท่านั้น มีไข่อยู่ 26 ใบมึงมาเอาไปเลย ก็เลยฟ้องเราล้มละลาย คำถามว่านายสถิตลิ่มพงษ์พันธ์ ยังเสือออกมาลอยหน้าลอยตา พูดบอกว่า ศาลไม่ได้สั่งให้ผมจ่าย ก็ศาลพิพากษาชัดเจนแล้วไง คน6 คนนี้ต้องร่วมกันชดใช้ แล้วไอ้คนนี้ ก็ยังไปลอยหน้าลอยตา ไปเป็นประธานตลาดหลักทรัพย์ ไปเป็นประธานคัดเลือกผู้ว่าคัดเลือกประธานบอร์ดธนาคารแห่งประเทศไทย นี่ไงประเทศไทย เรามันบ้านป่าเมืองเถื่อน ผมไม่ใช่มุสลิม แต่คนมุสลิม85 คนตายที่ดากใบ ศาลสั่งฟ้องมีคดีหมายจับถูกทุกอย่าง แม่งช่วยกันหมดจนกระทั่งคดีหมดอายุความ นี่เราอยู่ในประเทศไทยเลย พี่น้องท่านตายไป85 คน ถูกส่งสั่งฟ้อง ตั้งแต่พลเอกมาเรื่อยๆ แล้วก็ช่วยกันไปช่วยกันมา อดีตแม่ทัพภาค 4พลเอกพิสารท่านเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย หายตัวไป จนในที่สุดแล้ว คดีหมดอายุความ พอคดีหมดอายุความคนก็ไปถาม อุ๊งอิ๊งแพทองธาร ถามภูมิธรรม บอกเราต้องเคารพกฎหมาย กฎหมายพ่อมึงเลย มึงไม่เคยเคารพกฎหมายกันเลย และนี่คือสภาพของสังคมที่เราอยู่ เรามีทนายความ ซึ่งได้เนติบัณฑิต เก่งกฎหมาย แม่งหลอกคนที่ไม่รู้เรื่อง ฉ้อโกงเงินเข้ามา71ล้าน ต่อไปด้วย39อาจจะแค่100 กว่าล้านเทียบไม่ได้กับที่เสียหายเป็นหมื่นหมื่นล้านแสนแสนล้านแต่ว่า มันสะท้อนให้เห็นถึง ความเน่าเฟะของสังคมไทยที่พวกเราอยู่กัน3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ยิงกันมาตลอดเวลาตั้งไม่รู้กี่สิบปี ใช้เงินดูแลไป500,000 กว่าล้านบาท เราได้อะไรมา เราได้ผู้ก่อการร้ายซึ่งวันดีคืนดี ก็ก่อตัว ไปยิงรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิม จนพังทลายไปหมดที่ปลูกอยู่ในพื้นที่ที่ใกล้ๆกับชนชาวมุสลิม เรามีหมอ ที่จบมหิดล และจบเฉพาะทางที่จอห์นฮอปกินส์ University โรงเรียนแพทย์ระดับหนึ่งของอเมริกา อายุ 86 ปี แม่งก็โกงคนไปหมื่นสองหมื่นล้าน เฮ้ย พี่น้อง นี่คือประเทศไทยของเราคนไทยแม่งเป็นเหี้ยอะไรกันแล้วตอนนี้ ความรักชาติมีไหมเราไม่ได้ข้างชาติ แต่เรารักชาติใช่ไม่ใช่ อะไรที่เป็นของเราก็ต้องเป็นของเรา ปานเทพเนี่ย เขาชี้ให้เห็นเลยว่า พระบรมราชโองการรัชกาลที่ 9 ชัดเจน ประเด็นไม่ใช่เกาะกูด มีหน้ามันถึงพูดตลอดเวลาไม่เห็นเลยว่าเกาะกูดยังเป็นของไทยเกาะกูดยังเป็นของไทยแต่มึงไม่พูดถึง พื้นที่12ไมล์ทะเลที่รอบเกาะกูดกับอีก24ไมล์ทะเลที่รอบล้อมไปไม่พูด เบี่ยงเบนประเด็นไปว่าไม่ต้องกังวลเกาะกูดเป็นของไทย เมื่อกี้อาจารย์ปาเทพบอกว่าทหารเรือก็เลยลาดตระเวน พี่น้องรู้หรือเปล่าว่าวันสองวันที่ผ่านมานี้ไอ้รัฐมนตรีกลาโหมคือนายภูมิธรรมเวชยชัยสั่งให้ทหารเรือหยุดลาดตระเวน นี่ประเทศไทย เรากำลัง นังหาคารวานบอกว่าเหตุการณ์มันเดจาวูเดจาวูก็คือว่าเฮ้ย มันกลับมาเหมือนเดิมอีกทีแล้วเว้ย20 ปีที่แล้วลูกชายนางหาเพิ่งอายุ8 ขวบ20 ปีที่แล้วผม58มาวันนี้ผม78นี่กูต้องสู้จนกระทั่งลมหายใจสุดท้ายของชีวิตเลยใช่ไหมเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นพี่น้อง ประเทศไทยมันเกิดอะไรขึ้น หน่วยงานที่ไม่เคารพ คำพิพากษาศาลฎีกา แล้วก็ยกที่ดินเขากระโดง ให้กับตระกูลบางตระกูลและบางพวก แล้วก็บอกว่ามติคณะกรรมการที่ดินมีว่า คนที่มีที่ดินอยู่แล้วนั้นมีสิทธิ์ที่จะอยู่ต่อไม่ใช่ของ การรถไฟแต่เป็นของเจ้าของโฉนด ให้ ท่านผู้ชม พี่น้อง มีที่ไหนที่ไอ้มติกรรมการส้นตีนของกรมที่ดินมันใหญ่กว่าคำพิพากษาศาลฎีกา มีไงประเทศไทย มี เราจะอยู่กับประเทศไทย ท่ามกลางความบัดซบ ความเน่าเฟะอย่างนี้ ต่อไปอีกนานแค่ไหน เราจะอยู่กับมันอีกนานแค่ไหน เมื่อไหร่คนไทยแม่งจะรักชาติรักบ้านรักเมืองรักแผ่นดิน รักความถูกต้องสักที เมื่อไหร่ นี่คือความเจ็บช้ำน้ำใจของผม MOU 2544 เขาบอกให้ยกเลิกตั้งนานแล้ว แม่ก็มาเถียง แล้วยายอุ้งอิงก็ช็อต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 ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวช็อตช็อตช็อต ท่านผู้ชมครับ พี่น้องครับ ขอประทานโทษครับ เราจะต้องกลับมา ให้ความรู้ชุมนุมร่วมกัน ผมบอกว่า ปีที่แล้วเราหนึ่งไตรมาสเราจัดครั้งหนึ่ง 2568 จัดกันเดือนละครั้งดีไหม เรื่องมันรุมเร้าประเทศไทยอย่างรุนแรงในขณะนี้ กฎหมายไม่เป็นกฎหมาย ถูกบทขยี้คนที่มีอำนาจนักการมีอำนาจทางการเมือง วันดีคืนดีก็ลุกขึ้นมาด่าพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศจีน บอกเป็นพรรคเผด็จการ วันดีคืนดีก็มาหาว่าผมอวยจีน คนที่จะเป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศจีน มันต้องมีการศึกษามันต้องสอบเข้าพรรค มีข้อสอบคุณธรรมจริยธรรมศีลธรรมโน่นนี่นั่น สอบเสร็จจึงต้องสัมภาษณ์ ถึงจะได้เป็นสมาชิก เมืองไทย พี่น้องอย่ามาตั้งพรรคการเมือง เดินไปกกต.จดทะเบียนแม่งเป็นนักการเมืองแล้วเป็นพรรคการเมืองแล้ว มันถึงมีเหี้ยหาสารพัดสัตว์เข้าไป ไม่ได้ท่านผู้ชมครับ ผมจะบอกอะไรให้อย่างนะ ผมไม่ต้องทำอะไรก็ได้ อยู่บ้านเฉยๆ แต่เลือดมันเดือด สันดานเดิมที่ ไม่ชอบความอยุติธรรม จะลุกขึ้นมาสู้คนที่ถูกรังแก ถ้าคนที่ถูกรังแกแล้วผมยังสู้ให้ แล้วชาติบ้านเมือง ซึ่งแม่งถูกนักการเมืองโกง พวกคุณเนี่ยไอ้นักการเมืองแม่งขี้โม้ โม้ชิบหายไปปวดหมดเลย ทำไมเราไม่รักชาติเหมือนคนเขมรมันบ้างล่ะ ทำไมอ่ะ เพราะสิ่งแวดล้อมเราเลวเดี๋ยวนี้คนเลว call center มีเยอะชิบหายเลย คนเสียเงินจะทองไปหมด แม่งนั่งกันนี่เฉย หลายหน่วยงานพยายามทำงานแต่ไม่มีงบประมาณไม่มีอุปกรณ์ใช้ ไม่มี สูญเสียไป 60,000 กว่าล้านต่อปี ทุกคนแม่งชิวๆหมด ไม่มีใครเดือดเนื้อร้อนใจเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่มี ประชาชนคนไทยเป็นประชาชนที่ซวยชิบหายในโลกนี้ ถูกเหยียบย่ำ ถูกกระทืบซ้ำ จากบรรดาไอ้นักการเมืองทั้งหลาย ผมบอกตั้งนานแล้วว่าทักษิณชินวัตรกลับมางวดนี้ จะเป็นการเล่นการเมืองครั้งสุดท้าย 17 ปีที่ไม่อยู่ในประเทศไทย เป็น 17 ปีต้องใช้เงินตลอดเวลา เงินทองมันร่อยหรอ ไอ้นักธุรกิจบางคน เอาเงินจ่ายพรรคไป 2-3 พันล้านบาทแต่ยังไม่ได้ของคืน ก็ได้รับคำมั่นสัญญาว่าเดี๋ยวจะให้มาร่วมลงทุนสัมปทาน น้ำมัน ทุกอย่างก็เลยไปในรูปแบบนี้ ไอ้นักธุรกิจบางคนเสือกมีเงินมีทองเป็นเจ้าของสื่อ ก็เลยบอกว่าห้ามพูดถึงเรื่อง MOU 2544ท่านผู้ชมครับ นี่มันไม่ใช่ประเทศไทยแล้วนะเนี่ย นี่มันเลวกว่าแอฟริกาอีกนะ เลวกว่าประเทศที่เลวที่สุด เราอยู่ได้ยังไงเนี่ย เมื่อกี้คุณกบเขามาพูดเรื่องชั้น 14แต่นัยยะมันมีมากเหลือเกิน ก็เพราะว่าเรามีข้าราชการชั่วๆเรามีนักการเมืองที่เลวๆ มันก็เลยทำให้เกิดปัญหานี้เกิดขึ้น คนชั่วสองกลุ่มร่วมแรงร่วมใจกัน เรามีตำรวจใหญ่สองคน ต่อศักดิ์สุขวิมล สุรเชษฐ์หักพาน กัดกันยังกับหมูยังกับหมาแต่ละคนแผลเต็มตัวหมด ไปดูได้เลย ทุกองคาพยพของสังคมไทยมันชิบหายไปหมดแล้วตอนนี้ เราอยู่กันได้ยังไงเนี่ยอยู่กันได้ยังไง ความถูกต้องแม่งสะกดไม่ถูกกันแล้วตอนนี้ คุณธรรมจริยธรรมก็ไม่มี ที่ไหนมีความโลภที่ไหนมีโอกาสกอบโกยได้ก็เข้าไปกอบโกย หมออายุ86 ปีปีนี้ ยังอยากจะโกงเงินเขาอีกหมื่นกว่าล้าน มันบ้ากันไปหมดแล้วท่านผู้ชม นี่คือความอัดอั้นตันใจของผม มาตลอด MOU 2544 เราบอกว่ายกเลิกซะ ไอ้นักการเมือง ส้นตีนเสือบอกว่ายกเลิกไม่ได้ เดี๋ยวก็ฟ้องเอา มึงยังไม่เข้าใจคำว่า MOU อีกเหรอวะ ภาษาอังกฤษเขาอ่านว่า Memorandum of Understanding มันไม่ใช่สัญญาเข้าใจยัง ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่พอใจก็ยกเลิกได้แต่ทำไมมันไม่ยกเลิกเพราะถ้ายังมี MOU 2544 อยู่ มันสามารถที่ยกดินแดนสัมปทานต่างๆที่มันบอกต้อง 50-50 แต่ที่ปานเทพบอกว่าถ้ายึดถือตามพระราชดำรัสของพระบรมราชโองการของรัชกาลที่ 9 มันเป็นของไทยทั้งสิ้น แล้วทหารที่รักชาติหายไปไหนหมด เดี๋ยวพูดอีกก็หาว่าผมแม่งยุทหารปฏิวัติอีก ผมไม่ต้องการ แต่ละคนที่นั่งอยู่ในนี้เนี่ย FC เก่าๆผมทั้งนั้น แก่ตัวก็แก่แล้ว เดินก็ยังเดินไม่ได้ หลายคนส่งคอมเมนต์มาคุณสนธิ ดิฉัน หัวเข่าปวดมาก เห็นรองเท้าผ้าใบแล้วน้ำตาไหลแต่ขออยู่บ้าน ให้กำลังใจ ผมคิดว่าเรื่องแผ่นดินไทย เรื่องกฎหมายไทย เรื่องความยุติธรรมของสังคม เรื่องความถูกต้องที่มันหายไปแล้ว ส่วนที่แม่งโดนยิงในปี 2552 15 ปีแล้วแม่งยังจับใครไม่ได้ แล้วเราจะอยู่ได้ยังไงประเทศไทย ลูกหลานท่านกำลังจะเจริญเติบโตต่อไป แต่ว่าสังคมมันเน่าแบบนี้ แล้วคุณจะสอนลูกหลานคุณได้ยังไง ท่านผู้ชมครับ ผมอัดอั้นตันใจมาตลอดเวลาทุกวัน ทุกวัน กรณีของ ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดกับคุณอ้อยจตุพร เป็นต้นไม้ต้นหนึ่ง ที่มันเน่า แล้วมันทำให้เราเห็นป่าทั้งป่า ว่ามีแต่ไม้ผุ ไม้พัง ผมพูดมาตลอดเวลาว่าจำได้ไหมใครที่เคยติดตามผม เราต้องจับมือกันเอาไว้ เราต้องให้ความรู้และเราต้องสู้ เราต้องไม่ท้อใจ การใช้ธรรมนำหน้าคือการเอาความจริงมาพูด พี่น้องรู้หรือเปล่าว่าการเอาความจริงมาพูดเนี่ย คนเอามาพูดหรือพี่น้องที่ใช้ธรรมนำหน้า จะต้องอดทน เพราะความจริงคือสิ่งที่ถูกต้อง กว่าคนจะรับรู้ อีกนาน ผมนี่ตั้งแต่ปี 2548 เหมือน นางหงาบอก ที่แต่งเพลงให้ดูว่า 2548 นางหงาบอกอีก1 ปีจะครบ 20 ปี สู้มาตั้งแต่สมัยนั้นจนกระทั่งจะ 20 ปีแล้ว ถึงจะเริ่มมีคนได้เห็น ว่าสิ่งที่พวกผมทำ เราสู้กันนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องมันเป็นธรรม มันเป็นความจริงที่มีหนึ่งเดียว ท่านผู้ชมครับ เราต้องอย่าท้อถอย ถ้าท่านผู้ชม พร้อมที่จะร่วมมือกับผม ต่อสู้กับรัฐบาลขายชาติ ขายบ้านขายเมืองขายแผ่นดิน เมื่อถึงเวลาแล้วเอาไม่เอา ถึงจะแก่แล้วเอาไม่เอา เดินให้ได้นะ อย่ามานั่งปวดเข่านะ ท่านผู้ชมพี่น้องครับ วันนี้เวลายาวนาน ขอประทานโทษครับมันลากกันไปนานเกินไป ผมขอฉันทามติ ถ้าผมมี ความต้องการจะจัดชุมนุมแบบนี้ ลืมไปเลยเรื่องสวนลุมเพราะว่าชัชชาติสิทธิพันธ์เป็นพวกพรรคเพื่อไทย แค่เราจะมาจัดที่นี่แม่งยังปิดสนามหลวงไม่ให้เราจอดรถเลย ก็จะมีธรรมศาสตร์เนี่ยซึ่งเขาเปิดโอกาสกว้างทางวิชาการ ถ้าเราจำเป็นต้องจัดเดือนละครั้ง วันนี้ท่านผู้ชมพี่น้องได้ความรู้จากอาจารย์ไมเทพเยอะไหม ได้ความรู้จากคุณหมอธีรวัฒน์เยอะไหม ได้ความรู้ทั้งนั้นเอาความรู้ไปสร้างเป็นปัญญา เอาปัญญาไปเป็นอาวุธ พอเป็นอาวุธแล้วเราก็จะรู้แล้วว่าเราต้องสู้กับมันยังไง ถ้าจำเป็นต้องจัดเดือนละครั้ง ขอฉันทามติเอาไม่เอา300 บาทแถมข้าวกล่องอีกหนึ่งกล่อง ท่านผู้ชมครับ จะทุ่มแล้ว เอาแล้วผมจะแจ้งให้ทราบ แต่เราอยู่ในสังคมที่ พวกเราคนดีด้วยกัน ต้องช่วยเหลือพวกเรากันเอง ที่สำคัญเราต้องลุกขึ้นมา ขัดขวางการขายชาติขายบ้านขายเมือง ต้องทำให้ได้ ต้องทำให้ได้ใช่ไหมพี่น้องครับ พี่น้องครับเอาแค่นี้ก่อน พี่น้องกลับบ้านเดินทางโดยสวัสดิภาพ ขอฉันทำให้อีกทีถ้าจัดเดือนละครั้งเอาไม่เอา สวัสดีครับ